คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับขอบคุณ สวัสดีครับ มาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีนะครับ กับสูตรมาแน่วิ่งบนสูตรที่สามนะครับ อันนี้เป็นสูตร สูตรเก่า นะครับ สูตรเก่าที่เคยลงไว้นะครับ ต่อเนื่องจากงวดที่แล้วเรามาดูกันนะครับ วิธีการคำนวณนะครับ เราแสดงให้เห็นเป็นแปดงวด เหมือนเดิมนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ สิบเจ็ด มกราคมนะครับ หลักร้อยนะครับ คูณด้วยสองครับ หลักสิบคูณด้วยห้าครับ หลักร้อยอ่าหลักหน่วยครับคูณด้วยสองนะครับ ก็คือ นำในส่วนของหลักร้อยนะครับ คูณด้วยสองนะครับ ก็เป็นเท่าไหร่เจ็ด สอง สิบสี่ครับ เจ็ด ห้า สาม ห้าครับ บวกด้วยสี่ สอง แปดครับ บวกรวมกันได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ยห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ดบวกสองคงที่ครับ ได้เท่ากับเก้าครับ บวกสามคงที่ได้เท่ากับสองครับ ได้เก้าและสองครับเก้าและสอง เก้าและสองตัวเลขใดจะมานะครับ อันนี้เป็นสูตรวิ่งบนนะครับ เรามาดูนะครับ เลขสองครับ เข้ามาในหลักร้อย เลขสอง วิ่งเข้ามาในหลักสิบครับ เรามาดูนะครับหนึ่งกุมภาพันธ์ครับ ออกห้าแปดเก้า สองสองเจ็ดครับ เรามาดูนะ หลักร้อยคูณด้วยสองครับ หลักสิบคูณด้วยห้าครับ หลักหน่วยคูณด้วยสองครับ สองสองสี่ครับ สองห้าสิบ เจ็ดสองสิบสี่ครับ เป็นเท่าไหร่เอ่ย สิบสี่บวกรวมกันได้เท่ากับยี่สิบแปดครับ ยี่สิบแปดบวกสองคงที่ได้เท่ากับศูนย์บวกสามคงที่ได้เท่ากับสามครับ ได้ศูนย์และสาม ศูนย์และสามตัวเลขใดจะวิ่งมาครับ เลขศูนย์ครับ วิ่งเข้ามาในหลักสิบ เลขสาม วิ่งเข้ามาในหลักหน่วยครับ อ่ะ เรามาดูกันต่อนะครับ สิบหกกุมภาพันธ์ครับ เรามาดูนะครับ เจ็ดแปดหนึ่ง สี่ศูนย์สาม และเก้าสี่ครับ หลักร้อยครับ คูณด้วยสองครับ หลักสิบคูณด้วยห้าครับ หลักหน่วยคูณด้วยสองครับ สี่ สอง แปด ศูนย์ คูณห้าได้ศูนย์ครับ สาม สอง หกครับ รวมกันได้เท่ากับสิบ สิบ สิบ สิบสี่ สิบสี่บวกสองคงที่ครับ ได้สิบหกใส่หกครับ บวกสามคงที่ได้เท่ากับเก้าครับ ได้หกและเก้า หกและเก้าตัวเลขใดจะมานะครับ เรามาดูนะครับ เลขเก้าครับ เข้ามาในหลักร้อยครับ วิ่งเข้ามาในหลักร้อย นะครับ อันนี้เป็นวิ่งบนนะครับ หนึ่ง หนึ่งมีนาคมครับเรามาดูครับออกแปดเจ็ดห้าเก้าสามแปดครับเรามาดูนะครับหลักร้อยคูณด้วยสองนะครับหลักสิบคูณด้วยห้าหลักหน่วยคูณด้วยสองครับเก้าสองสิบแปด สามห้าสิบห้าครับแปดสองสิบหก บวกรวมกันได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ยสี่สิบเก้าครับสี่สิบเก้าบวกสองครับเป็นห้าสิบเอ็ดครับใส่หนึ่งไว้ครับ บวกสามคงที่เท่ากับสี่ครับได้หนึ่งและสี่ หนึ่งและสี่ตัวเลขใดจะมานะครับเรามาดูนะครับ สิบหกมีนาคมครับเรามาดูนะครับออกห้าศูนย์สาม สี่สี่หกครับและเจ็ดเจ็ดนะครับ เลขสี่ครับ เข้ามาหลักร้อยครับเลขสี่ครับ วิ่งเข้ามาในหลักสิบครับเห็นไหมครับสองตัวเลยนะครับ สิบหกมีนาคมครับเรามาดูนะครับออกห้าศูนย์สาม ห้าศูนย์สาม สี่สี่หกครับเรามาดูกัน นะครับ หลักร้อยครับคูณด้วยสองครับหลักสิบคูณด้วยห้าครับหลักหน่วยคูณด้วยสองครับสี่สองแปด ห้าสี่ยี่สิบครับบวกด้วยหกสองสิบสอง บวกรวมกันได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ยสี่สิบ สี่สิบบวกสองครับเป็นสี่สิบสองใส่สองครับบวกสามคงที่ นะครับได้เท่ากับห้าครับได้สองและห้าครับ สองแปดห้าตัวเลขใดจะวิ่งเข้ามานะครับ เลขห้าครับวิ่งเข้ามาในหลักหน่วยนะครับ สิบหกพฤษภาคมครับเรามาดูกัน นะครับเดี๋ยวสักครู่ครับ สิบหกพฤษภาคมครับออกศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์เก้าห้าและสองสองครับหลักร้อย คูณด้วยสองครับหลักสิบคูณด้วยห้า หลักหน่วยครับคูณด้วยสอง นะครับ ศูนย์คูณสองได้ศูนย์ครับเก้าห้าสี่สิบห้า บวกด้วยห้าสองสิบครับบวกรวมกันได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ห้าสิบห้าครับ ห้าสิบห้าบวกสองคงที่เท่ากับเจ็ดครับบวกสามคงที่เท่ากับศูนย์นะครับได้เจ็ดและศูนย์ เจ็ด เจ็ดและศูนย์ตัวเลขใดจะมานะครับเรามาดูกัน นะครับเลขวิ่งเลขเข้ามาเลขเจ็ดครับในงวดถัดมาครับ ที่ออกหนึ่งมิถุนายนออกแปดสามหนึ่งห้าหกเจ็ดครับ เราคำนวณกันต่อนะครับ หลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับคูณด้วยสองครับบวกด้วยหลักสิบรางวัลที่หนึ่งคูณด้วยห้าครับบวกด้วย หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งนะครับคูณด้วยสอง ห้าสองสิบหกสองเอ่อหกห้าสามสิบเจ็ดเจ็ดสองสิบสี่นะครับบวกรวมกันได้เท่าไหร่เอ่ย ได้เท่ากับ ห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่บวกสองคงที่ครับเป็นห้าสิบหกครับใส่หกไว้ บวกสามคงที่ได้เท่ากับ เก้าครับได้หกและเก้า หกและเก้าตัวเลขใดจะมา สิบหกมิถุนายนครับออกห้าหนึ่งหก เก้าหกเจ็ดและหกสี่ครับ เลขหกครับ วิ่งเข้ามาในหลักสิบครับ เลข วิ่งเข้ามาในหลักร้อย <coughs> ขอจิบน้ำแป๊บนะครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก โอเคครับ เรามาดูนะครับ รางวัลที่หนึ่งนะครับ ออกห้าหนึ่งหกเก้าหกเจ็ดนะครับ หลักร้อยคือเลขเก้า คูณด้วยสองครับ หลักสิบคูณด้วยห้าครับ หลัก หน่วยของรางวัลที่หนึ่งคูณด้วยสองครับ เก้าคูณสองได้สิบแปด หกห้าเป็นสามสิบ เจ็ด บวกเจ็ดคูณสองเป็นเท่าไหร่เจ็ดสิบสองเป็นสิบสี่ สิบสี่ บวกรวมกันได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ยเก้าสิบแปดบวกด้วยสามสิบบวกด้วยสิบสี่บวกรวมกันได้เท่ากับเท่าไหร่ หกสิบสอง หกสิบสองนะครับบวกด้วยสองคงที่ หกสิบสองบวกสองที่เป็นหกสิบสี่ใช่ไหมครับใส่สี่ไว้นะครับ แล้วก็บวกด้วย สามคงที่ได้เท่ากับเจ็ด ได้สี่และเจ็ด สี่และเจ็ดจะยังคงเดินดีอยู่หรือเปล่านะครับในสูตรวิ่งบนนะครับในสูตรนี้นะครับอันนี้เป็นสูตรเก่านะ สูตรเก่าที่ต่อเนื่องจากงวดที่แล้วนะครับเพราะว่าอันนี้คือจะทยอยลงสูตรใหม่บ้างเก่าบ้างนะครับ อ่ะ capture ได้นะครับแล้วก็ฝากในส่วนของการกดปุ่มติดตามด้วยสำคัญเลยบางคนเข้ามาดูนะเป็นหลักร้อย เอ่อมาดูกันเยอะมากเลยแต่ว่าไม่ได้กดปุ่มติดตามนะครับแล้วท่านบางทีแบบรีบดูไงดูสูตรเดียวพอได้ปุ๊บแล้ววิ่งหนีไปไหนไม่รู้ นะครับไม่ทันดูสูตรอื่นประกอบ แล้วพอผิดพอพลาดกันก็จะมาว่ากันไม่ได้นะครับเพราะว่าเราให้รับชมฟรี นะครับ ก็ฝากในส่วนของ ปุ่ม ปุ่มกดติดตามมันสำคัญเลยพอกดติดตามปุ๊บมันจะเห็นทุกสูตรไง นะครับแล้วก็ปุ่มแชร์ขึ้น Facebook ด้วยก็ได้นะครับแบ่งปันให้เพื่อน แล้วก็ผมพูดประจำเลยว่าแชร์ขึ้น Facebook แชร์ส่งไลน์ให้เพื่อนก็ได้ในคอเดียวกันคือมัน คือบางทีมันเป็นเส้นผมบางภูเขาอะถ้าเรามีคนช่วยดูอะมันก็จะดี ถูกต้องไหม อืมมันจะช่วยกันพิจารณาสำหรับคนที่รักตัวเลขนะถ้าถ้าคนเขาไม่รักตัวเลขส่งไปเดี๋ยวเขาจะด่ามาว่า เอ่ออะไรคุยเรื่องอะไรกันไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ <laughs> โอเคไหมครับก็อยากให้ทุกท่านร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีร่วมกันนะครับก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยละกันครับสวัสดีครับ